นักท่องเที่ยวประเมินเมืองไทยต่ำเกินไปจนได้มาเห็นกับตา นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยที่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยจากข่าวสารรีวิวท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งปากต่อปากจากคนรู้จักหลายคนมีภาพจำเกี่ยวกับเมืองไทยในแบบเดิมๆเช่นเป็นประเทศที่มีชายหาดสวยงามอาหารรสจัด และมีวัดวาอารามเก่าแก่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมบางคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหารถติดในกรุงเทพหรือข่าวสารด้านลบที่ทำให้พวกเขาตั้งความคาดหวังไว้ต่ำกว่าความเป็นจริง แต่เมื่อพวกเขาได้ก้าวเท้าลงบนแผ่นดินไทยจริงๆได้สัมผัสวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิดและได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆพวกเขากลับพบว่าเมืองไทยไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแต่ดีกว่าที่คิดมากหลายคนที่เคยคาดหวังแค่ทริปท่องเที่ยวธรรมดากลับต้องตกหลุมรักที่นี่จนอยากกลับมาอีกครั้ง บางคนถึงกับหลงไหลจนตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลานาน ความหลากหลายของประเทศไทยเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากคาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพของคนไทยที่ทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นราวกับเป็นคนในครอบครัว อาหารไทยที่อร่อยเกินกว่าที่พวกเขาเคยลิ้มลองในร้านอาหารไทยในต่างแดนหรือแม้แต่ธรรมชาติอันงดงามที่ไม่ได้มีแค่ทะเลสวยๆแต่ยังมีป่าเขาน้ำตกและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายครั้งที่นักท่องเที่ยวที่เคยประเมินเมืองไทยต่ำเกินไปต้องกลับคำพูดหลังจากได้มาเห็นกับตาและนี่คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่น่าหลงใหลที่สุดในโลก เมืองไทยดีกว่าที่คิดเมื่อความจริงเปลี่ยนมุมมองของนักท่องเที่ยว ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารสามารถส่งต่อกันได้อย่างรวดเร็วผ่านอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมักจะมีภาพจำเกี่ยวกับประเทศต่างๆจากสิ่งที่พวกเขาได้อ่านได้ดูหรือได้ฟังจากคนอื่นก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปจริงๆประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่หลายคนเคยได้ยินชื่อเสียงมาหลากหลายแง่มุมบางคนรู้จักไทยในฐานะดินแดนแห่งรอยยิ้มและอาหารอร่อย บางคนเคยได้ยินเกี่ยวกับชายหาดที่สวยงามและเกาะน่าเที่ยวขณะที่บางคนอาจได้รับข้อมูลด้านลบเกี่ยวกับปัญหารถติดหรือมองว่าไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่อาจไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยเท่ากับประเทศตะวันตก แต่เมื่อพวกเขาได้ก้าวเท้าเข้ามาในประเทศไทยจริงๆได้สัมผัสวัฒนธรรมได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆและได้พบปะกับผู้คนพวกเขากลับต้องเปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิง เพราะประเทศไทยนั้นไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามแต่อัดแน่นไปด้วยความสะดวกสบายความเจริญก้าวหน้าของเมืองหลวงและความอบอุ่นของผู้คนที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักจนอยากกลับมาอีก สนามบินสุดอลังการที่สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น สิ่งแรกที่ทำให้นักท่องเที่ยวต้องตะลึงตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาเดินทางมาถึงก็คือสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นหนึ่งในสนามบินที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดในโลกด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและการออกแบบอันทันสมัยสนามบินแห่งนี้ไม่ใช่แค่จุดเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างประเทศแต่ยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการคมนาคมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เพียงแค่สุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองก็เป็นศูนย์กลางของสายการบินโลคอสที่ช่วยให้นักเดินทางสามารถบินไปยังเมืองต่างๆในประเทศไทยได้อย่างง่ายดายด้วยเครือข่ายเที่ยวบินที่ครอบคลุมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ห้างสรรพสินค้าที่หรูหราและอลังการระดับโลก หลายคนอาจไม่คิดว่าประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของการช้อปปิ้งระดับโลก แต่เมื่อพวกเขาได้มาเยือนกรุงเทพก็ต้องทึ่งกับห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยหรูหราและเต็มไปด้วยแบรนด์เนมระดับไฮเอนด์ ไอคอนสยามคือหนึ่งในแลนด์มาร์คใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดริมแม่น้ำเจ้าพระยาห้างแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์การค้าธรรมดาแต่เป็นอาณาจักรแห่งการช้อปปิ้งที่รวมแบรนด์ดังระดับโลก โซนตลาดน้ำที่จำลองวิถีชีวิตแบบไทยๆและโชว์น้ำพุสุดอลังการที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก สยามพารากอนได้ชื่อว่าเป็น The Pride of Bangkok หรือความภาคภูมิใจของกรุงเทพด้วยความหรูหราและร้านค้าสุดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่นระดับโลกรถยนต์ซุปเปอร์คาร์หรือแม้แต่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในห้าง เซ็นทรัลเวิลด์เป็นห้างที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกมีทั้งร้านค้าแหล่งบันเทิงและพื้นที่จัดอีเวนต์ระดับนานาชาติ เอ็มควอเทียร์และเอ็มโพเรียมเป็นศูนย์กลางของแฟชั่นและไลฟ์สไตล์หรูหราที่นักช็อปต้องมาเยือน เมกาบางนาเป็นห้างขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยทุกสิ่งที่นักช็อปต้องการตั้งแต่แบรนด์แฟชั่นร้านอาหารไปจนถึงโซนความบันเทิงขนาดใหญ่ โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยเกินคาด ประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยวและอาหารอร่อยเท่านั้นแต่ยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาไปไกลกว่าที่นักท่องเที่ยวหลายคนคาดคิด ระบบขนส่งมวลชนที่สะดวกและทันสมัยนักท่องเที่ยวที่มาเยือนกรุงเทพมักจะประหลาดใจกับระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ที่สะอาดปลอดภัยและตรงเวลาอีกทั้งยังมี Airport Link ที่เชื่อมต่อสนามบินกับตัวเมืองได้อย่างรวดเร็ว มอเตอร์เวย์และโครงข่ายถนนที่ได้มาตรฐานระดับโลกหลายคนคิดว่าประเทศไทยอาจยังมีถนนที่ไม่ดีนัก แต่เมื่อพวกเขาได้สัมผัสเส้นทางมอเตอร์เวย์ที่เชื่อมระหว่างเมืองใหญ่ๆหรือถนนที่ถูกดูแลอย่างดีในเมืองท่องเที่ยวพวกเขาก็ต้องเปลี่ยนความคิดไปทันที โครงการขนาดใหญ่ที่กำลังพัฒนาประเทศไทยกำลังลงทุนมหาศาลในโครงการขนส่งมวลชนใหม่ๆเช่นรถไฟฟ้าสายสีต่างๆที่ขยายไปยังพื้นที่รอบนอกกรุงเทพและโครงการรถไฟความเร็วสูงที่กำลังจะเกิดขึ้น จากคนที่เคยมองข้ามสู่คนที่อยากกลับมาอีก มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เคยมองว่าไทยเป็นแค่จุดแวะพักแต่พอได้มาสัมผัสจริงๆกลับต้องตกหลุมรักและอยากกลับมาอีกครั้ง ความสะดวกสบายของเมืองใหญ่ความงดงามของธรรมชาติอาหารอร่อยราคาถูกและน้ำใจของคนไทยล้วนทำให้พวกเขารู้สึกผูกพันกับประเทศนี้ บางคนถึงกับตัดสินใจย้ายมาใช้ชีวิตที่นี่เพราะคุณภาพชีวิตที่ดีในราคาที่จับต้องได้ นักท่องเที่ยวหลายคนอาจมีความเข้าใจหรือภาพรวมเกี่ยวกับประเทศไทยผ่านสื่อหรือข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ซึ่งอาจทำให้พวกเขาประเมินเมืองไทยต่ำเกินไปในหลายแง่มุมเช่นวัฒนธรรมสังคมอาหารการบริการและสถานที่ท่องเที่ยว เมื่อได้มาเห็นด้วยตาของตนเองหลายคนกลับพบว่าประสบการณ์จริงนั้นเหนือกว่าที่คาดคิดมาก ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวแต่บางครั้งภาพลักษณ์จากภายนอกอาจทำให้นักท่องเที่ยวมองข้ามความงามและความหลากหลายของประเทศ จนเมื่อพวกเขาได้มาเยือนด้วยตนเองพวกเขามักจะรู้สึกประหลาดใจและชื่นชมในสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่อย่างแท้จริง ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่มาเยือนประเทศไทยแล้วต้องอึ้ง ความคิดเห็นแรก ผมไม่เคยคิดว่ากรุงเทพจะมีรถไฟฟ้าที่สะอาดและทันสมัยขนาดนี้ เดินทางสะดวกสุดๆ ความคิดเห็นต่อมา สนามบินสุวรรณภูมิทำให้ผมตกใจมาก มันดูไฮเทคกว่าที่ผมคิดไว้มากๆ ความคิดเห็นต่อมา ผมชอบที่กรุงเทพมี Wi-Fi ฟรีแทบทุกที่และสัญญาณอินเทอร์เน็ตเร็วกว่าในอเมริกาด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมา ถนนหลายเส้นดูเหมือนโตเกียวเลย ผมไม่เคยคิดว่ากรุงเทพจะมีมุมที่ดูไฮเทคแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมา ผมทึ่งกับระบบการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code ที่ร้านค้าเล็กๆในตลาดยังใช้กันเลย ความคิดเห็นต่อมา ไอคอนสยามไม่ได้เป็นแค่ห้าง แต่มันเป็นประสบการณ์ การตกแต่งและร้านค้าอลังการสุดๆ ความคิดเห็นต่อมา สยามพารากอนคือสวรรค์ของคนรักช้อปปิ้งฉันไม่คิดว่ากรุงเทพจะมีห้างหรูแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมา ผมเคยไปดูไบมาก่อน แต่ที่เซ็นทรัลเอมบาซีนี่หรูหราและสงบมากไม่แพ้กันเลย ความคิดเห็นต่อมา แพลตฟอร์มฟู้ดคอร์ทในไทยสุดยอด เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด คือสวรรค์ของนักกินจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา เมืองที่มีตลาดนัดกลางคืนแต่ก็มีห้างที่เต็มไปด้วยสินค้าแบรนด์เนมระดับโลก มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว ความคิดเห็นต่อมา บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ใช้งานง่ายมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นยังชอบเลย ความคิดเห็นต่อมา รถไฟฟ้าในกรุงเทพดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ ตอนแรกผมนึกว่าจะยุ่งยากเหมือนในอินเดีย ความคิดเห็นต่อมา แอปพลิเคชัน Grab ใช้งานง่ายมากและราคาถูกกว่า Uber ในยุโรปเยอะ ความคิดเห็นต่อมา แม้แต่การเดินทางทางน้ำก็น่าสนใจ ผมขึ้นเรือข้ามฟากที่เจ้าพระยาและมันสะดวกกว่าที่คิด ผมขับสกูตเตอร์ในบาหลีมาก่อน แต่กรุงเทพมีการจราจรที่เป็นระบบมากกว่าเยอะ ความคิดเห็นต่อมา รูฟท็อปบาร์ในกรุงเทพคือที่สุด ผมเคยไปที่สกายบาร์มันเหมือนฉากในหนังเลย ความคิดเห็นต่อมา ถนนข้าวสารคึกคักกว่าที่ผมคิดไว้สนุกมาก ความคิดเห็นต่อมา คนที่นี่แต่งตัวดีและมีสไตล์มาก ร้านเสื้อผ้าแนวสตรีทแฟชั่นก็มีเยอะ ความคิดเห็นต่อมา อาหารไทยในตลาดกลางคืนอร่อยและถูกมาก ผมกินทั้งคืนแค่ไม่กี่ดอลลาร์ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนต่างชาติถึงมาอยู่กรุงเทพกันเยอะ มันมีทุกอย่างที่คุณต้องการ จากความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวต่างชาติเหล่านี้จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีเสน่ห์เฉพาะตัวในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นความเป็นมิตรของคนไทย ความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวความอร่อยของอาหารไทยและการบริการที่คุ้มค่าเกินราคา หลายคนที่ประเมินเมืองไทยต่ำเกินไปก่อนมาเยือนกลับพบว่าประสบการณ์จริงนั้นเหนือกว่าความคาดหวังอย่างมากส่งผลให้พวกเขาอยากกลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งในอนาคต